เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Toilet Tower Defense นะทุกคนดูพื้นหลังผมสิเฮ้ยนี่มันมีไข่ตรงนี้ด้วยนะครับมันคือ The Hunt นะฮะทุกคนครับเป็นอีเวนต์ของ Easter Egg นั่นเองนะ นะครับแน่นอนว่า Easter Egg เนี่ยมันก็ต้องแบบว่าหาของอะไรอย่างงี้ใช่ปะแน่นอนครับนี่ดูดิทุกคนนี่เห็นไหมเหมือนอันเก่าเลยนะครับมันจะให้เราเนี่ยไปหาของตามหาไข่นั่นเองนะครับจะมีที่ล็อบบี้นะครับจุดที่ 1 จุดที่ 2 คือ Trading Plaza นะครับจุดที่ 3 คือหาตาม map นะฮะทุกคนอ๋อ Q10 Toilet กิจเอตรงนี้น่าจะแปลว่าเรากด Auto Skip นะครับทุกคนครับก็มีโอกาสที่จะได้นะครับอ๋อ reward นี่ไง5 Lucky Boost เราจะได้ Lucky Boost มา 5 อัน แล้วก็ถ้าเสร็จ 10 quest ก็จะได้ 5 coin เป็น boost นะครับทุกคนครับอ๋อแล้วก็ได้ของเหรอทุกคนมันคืออะไรเนี่ยมันคือเหรียญตานะที่ผมไปศึกษามาเนี่ยมันเหรียญตาตัวเนี้ยมันมีผลในอนาคตนะครับอนาคตผมคิดว่าน่าจะเอาเหรียญตาตัวเนี้ยไปแลกของได้นะอันนี้ที่ผมคิดนะโอเคเดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่าครับทุกคนครับที่แรกคือล็อบบี้นะครับโอเคจุดที่1นะนี่ตรงนี้เลยจุดที่1จุดที่2ไปฮะไปยาวๆเลยจุดที่3ตรงนี้ผมแนะนำนะครับจุดนี้ที่ผมกดเมื่อกี้แนะนำว่าให้กดเป็น on ตรงนี้ไปนะครับเห็นไหมมันจะเห็นชัดมากนะครับถ้าเราเปิดเอฟเฟกต์นะครับมันจะมองไม่เห็นนะทุกคนแต่ถ้าผมปิดเนี่ยมันจะมองเห็นไข่นะ อ่ะเห็นไหมโอเคไปต่อฮะจุดที่4ตรงนี้ ต่อไปจุดสุดท้าย จุดที่5หน้า Endless กดไปเลยต่อไปเป็น Trading Plaza นะครับจุดที่1จุดที่2ที่3ต่อไปนะครับให้เราพิมพ์คำว่า man face man นะครับ3ครั้งพิมพ์ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นี่ไงฮะได้มาแล้วต่อไปนะครับให้เราไป trade กับใครสักคนหนึ่งนะครับทุกคนครับไม่จำเป็นต้องส่งก็ได้นะอ่ะโอเคน้อง ขอบใจมากที่ให้เรา <laughs> โอเคภารกิจก็ได้ด้วยนะครับปึ๊บโอเค Golden Egg มาแล้วนะครับไข่สีทองนั่นเองล็อบบี้ได้แล้ว Trading Plaza ได้แล้วต่อไปไปเล่นใน map กันฮะ ไข่ฟองแรกอยู่ที่ Desert นะครับทุกคนครับให้เรากดเข้าไปเลยนะ map Desert นะครับไข่จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะนี่เห็นไหมเป็นไข่ไดโนเสาร์นั่นเองกดไปเลยอ่ะเรียบร้อยแล้วก็ ไปที่ล็อบบี้กันครับโอเค Desert เราเสร็จแล้วนะครับต่อไปที่ Toilet City นะครับ ไป หลังจากที่เราเข้ามาใน Toilet City นะครับกดไปได้เลยนะฮะฟึบ เรียบร้อยกดแล้วนะครับแล้วก็ไปที่ล็อบบี้กันได้เลยนะ Toilet City ไข่ที่2เราเสร็จแล้วนะครับต่อไปไปที่โหมดอะไรเนี่ย Magma 8 เหรอโอเคไปที่โหมด Endless นะครับทุกคนครับ Let's go ไข่ฟองสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนครับพอเข้ามาใน Endless นะครับให้เรากระโดดมาตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับไข่มันจะอยู่บนนู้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 นทุกคนเห็นไหมทำให้เราต้องระวังหน่อยนะครับเวลาไปปึ๊บปึ๊บ ฟึบ อ่ะมุมนี้อันตรายนะครับต้องระวังนะ ปึ๊บ โอเค โอเค ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ตรงนี้ระวังนะครับอย่าตกลงไปเด็ดขาดอึ๊บโอเคเฮ้ยเกือบแล้วนี่ฮะไข่สุดท้ายของเรากดไปเลยโอเคแล้วก็ไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ไข่มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมารับกันเห็นไหมครับแมกมาเราได้มาแล้วนะครับส่วน War 8ตรงนี้นะครับเราต้องฆ่า toilet 10 ตัวนะอันนี้ผมว่าง่ายนะครับระหว่างที่เราทำภารกิจเนี่ยเราก็สามารถวาง unit ฆ่า toilet ได้เลย ส่วนใบสุดท้ายนะครับใบที่ 5 ตรงนี้กิสเอตรงนี้นะครับก็คือ ทุกๆ ครั้งที่เรา auto skip นะครับทุกคนครับเราจะมีโอกาส 10% ที่จะได้ไข่ใบนี้ อันนี้ง่ายมาก เพียงแค่เรากด auto skip แล้วก็ได้แล้วนะทุกคนนะ โอเค ตอนนี้ผมได้มาครบแล้วนะครับ กดรับไปเลย โอเค เราได้รับเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าเหรียญตาตัวเนี้ยเราอาจจะได้ใช้แน่นอนนะครับทุกคนครับ ใครที่ยังไม่ทำภารกิจก็รีบมาทำกันนะครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับกับ Easter Egg ของเรานะครับวิธีการหานะครับใครที่ยังไม่ทำก็รีบๆไปทำกันนะครับทุกคนครับก่อนที่กิจกรรมเนี่ยมันจะไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วแบบมุมข้างหลังแม่งโคตรสวยดูดิ